งานนวราตรีของเจ้าแม่ทุรคา ที่เรียกว่าดัสฮารา เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ในปีนี้ เขาอนุญาตให้จัดได้แต่ว่าเอาพอประมาณ ไม่ต้องตกแต่งอะไรมากมาย ไม่ให้มีร้านขายของ ริมทางเยอะๆนะคะ มีได้นิดหน่อย คือจัดไม่ใหญ่ว่างั้นหลังจากที่ไม่ได้จัดมา2 ปีนะคะ เราก็เลยจะออกมาเดินสำรวจซะหน่อย อันนี้เอาแถวแถวบ้าน ว่าเขามีอะไรบ้าง เนี่ย เขาติดไฟแค่นี้เอง แล้วก็ Temple ก็คือวัดอย่างเงี้ย วัดชั่วคราวแบบนี้นะคะ เขามากางทำมาเป็นเต็นท์ แล้วก็เอารูปพระแม่ มา ประดิษฐานไว้นะคะ ก็มีแค่บางวัดเท่านั้น ซึ่งโดยปกติเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย จะมีวัดเยอะมาก วัดชั่วคราวแบบนี้นะคะ มาตั้ง แล้วก็มีรูปมูรติมาวาง อันนี้เขาก็มีน้อยมาก แถวบ้านนี่มี วัดนี้วัดเดียวนะคะ ถ้าจะมีอีกที่หนึ่งก็ต้องเดินไปไกลหน่อย วัดเดียวขายดีแน่ๆเลย คนก็จะเข้ามา สักการะบูชานะคะ มาถ่ายรูป
देखो शायद दिख रहा होगा, पता नहीं। हाँ देखो,
พระแม่ทุรกาขี่เสือนะคะ
यहाँ बिहार में आज ही खुलता है।
อุ้ยใช้คำว่าขี่ไม่ได้สิ ต้องใช้คำว่าประทับทรง นี่ก็คือ พราหมณ์นะคะ บัณฑิต จะเป็นคนคอยแจก ของไหว้นะคะ ปราสาดี คนที่เข้ามาก็จะเอามือ ไปอังตรงไฟนะคะ ที่เขาจุดไว้เรียกว่าอาร์ตี แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย บัณฑิตเขาก็จะเจิมหน้าผากให้สีแดงนะคะ ผู้หญิงเขาไม่เจิม ยกเว้น เด็ก สาวๆยังไม่แต่งงาน แล้วก็แจกของไหว้ก็จะเป็น น้ำตาลเม็ด แล้วก็ถั่วลิสง ออกจากวัดแล้ว เดินดูว่ามีอะไรขายบ้าง ก็เป็นร้านประจำปกตินะคะ ร้านที่มาตั้งชั่วคราวไม่มี อย่างที่บอกเขาไม่อนุญาตให้มีร้าน ข้างถนนเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นร้านเดิมที่มีขายอยู่ทุกวันมันก็เยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวเราข้ามไป ฝั่งนู้นมั่งดีกว่า
ว้าวอันนี้ขายอะไรเนี่ย
ก็มีอาหารมาขายบ้างอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือ เขียนแมฮินดีนะคะ เขียนเฮนน่าบนแขน ผู้คนนอกจากจะมาเที่ยวงานเที่ยวดูมูรตี้แล้วนะคะ ก็จะมีจับจ่าย ซื้อของบูชาต่างๆนะคะ ความจริงเขาซื้อกันไปแล้วแหละ อันนี้ก็คือแบบว่าเผื่อใครอยากจะได้อะไรเพิ่มเติม ก็ยังมีขายอยู่ ปกติตรงซอยนี้นะคะ เขาจะติดไฟแบบว่าสวยงามมากเลย เพราะว่าตรงนี้มีวัดใหญ่อยู่วัดหนึ่ง แต่ว่าแม้แต่ปีนี้ที่วัดนี้ก็ไม่มีมูรตี้นะคะ ก็แค่ติดไฟเฉลิมฉลองเฉยๆ คนก็มาวัดมาไหว้มาบูชาธรรมดา แต่ว่า ไม่มี รูปพระแม่ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ คนก็มาที่วัด หงอยเหงา เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะเหงาเลย เดี๋ยวรอดูอีก 2 วันนะคะ ว่า ในส่วนอื่นๆที่เขา มีคนจะเดินเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวต้องไปถนนใหญ่ ถ้าตรงนั้นมีคนเดินเยอะๆ มิ่งจะ ไปถ่ายมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่า ใน บริเวณ อื่นเนี่ย เขาเฉลิมฉลองบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เพราะโดยปกติทุกปีเนี่ยจะมีร้านค้าแบบว่าแน่นขนาดเลย แล้วก็ ร้านของเล่นเนี่ยเยอะมาก น้องแซมเดินนี่นะ ดึงออกไม่ทัน แม่เอาวันนั้นเอาวันนี้ อันนี้แทบจะไม่มีร้านของเล่นเลย คือมีขายแต่สิ่งที่จำเป็นจริงๆ เห็นแล้วกังหันลมอันนึง แล้วค่อยติดตามชม บรรยากาศงานนวราตรีเจ้าแม่ทุรกาในส่วนอื่นๆบ้างนะคะ